ในฐานะ brand ambassador ครับรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากคือส่วนตัวผมก็ก่อนที่จะ ตกลงรับก็คือได้คุยกันครับผมแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราดีใจมากที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการ represent แบรนด์ฟิลเลอร์ที่ใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยจริงๆอะครับ แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆตอนนี้คือตลาดฟิลเลอร์มันเยอะมากอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันมีทั้งเถื่อนมีทั้งอะไรเต็มไปหมด ซึ่ง ความปลอดภัยยิ่งสำคัญขึ้นเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆที่แบรนด์เลือกเราแล้วก็ จะทำให้เต็มที่ครับผม
สำหรับเรื่องเกี่ยวกับของนูเวียถูกไหมคะจริงๆมีสองช่องทางที่ติดต่อได้ง่ายๆ
ใช่ครับ ครับ
ถ้าต้องการข้อมูลเกี่ยวกับทางด้านการแพทย์นะคะ ก็งานวิจัยที่ตีพิมพ์ก็สามารถที่จะค้นได้บนเว็บไซต์ทางการแพทย์อันนี้มีอยู่ แต่ถ้าเป็นข้อมูลในเรื่องการใช้การติดต่อ หรือการสำหรับแพทย์นะคะที่สนใจก็ต้องติดต่อทางบริษัทแอมเพคค่ะ
มีช่องทางหรืออะไรเพิ่มเติมไหมครับที่จะแบบให้ดูในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรา <coughs> ก็มีโซเชียลฮะมีโซเชียลอยู่ใน IG ใน Facebook หรือว่าใน Line ติดต่อ
ครับ
Line ของบริษัทหรือว่าติดต่อเขาใน Face message หาบริษัทมานะเกิดอยากรับบริการที่ไหนยังไง แล้วก็มี list ให้ list ของคลินิกโรงพยาบาลที่มีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่
ที่สำคัญต้องตรวจสอบนะคะว่าเป็นเรียกว่าเป็น
ครับ
สถานพยาบาลที่
ใช่
เรียกว่าใช้ของแท้เนาะเพราะว่า
ใช่ครับผม
อันนี้ซึ่งเดี๋ยวทางบริษัทก็คงจะมีการเอาชื่อคลินิก หรือว่าสถานพยาบาลที่ใช้เนี่ยขึ้นเว็บเพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบได้ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้คนใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นของปลอม
ถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะ
มีอาจารย์ท่านใดอยากเสริมเพิ่ม
ใช่ครับ
จะเสริมดีไหมครับ
เติมอีกไหมครับ
สิ่งหนึ่งนะครับที่ฟิลเลอร์แตกต่างจากอันอื่นอีกอันหนึ่งนะครับคือเวลาที่ใครหลายคนเคยมีประสบการณ์ในการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยจะได้รับคำแนะนำว่าอย่าไปโดนความร้อนนะอย่าไปทำเครื่องอะไรที่มันนู่นนี่นั่นนะเพราะมันจะสูญสลายง่ายตัวนี้มันออกแบบมาให้ทนทานต่อความร้อนและการสูญสลายนะครับและก็มันมีเครื่องมือที่ใช้ผสมผสานกันโดยเป็นเครื่องที่ใช้พลังงานเหมือนกับเครื่องยกกระชับอะไรทั่วๆไปและใช้ฟิลเลอร์ร่วมกันจะทำให้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นกว่าการใช้เครื่องเดียวๆหรือการฉีดฟิลเลอร์เดียวๆนะครับและเขาก็เป็นเครื่องที่ทำออกมาเฉพาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพผิวหรือว่าการยกกระชับใบหน้าครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แตกต่างและฉีกแนวออกไปอย่างชัดเจน
อาจารย์ธัญญามีอะไรเสริมเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ค่ะก็อยากจะฝากไว้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้ฟิลเลอร์มีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกัน แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า characteristic หรือว่า character ที่แตกต่างกันไปค่ะ ก็อยากให้ลองไปลองดู แล้วก็เนื่องจากว่ามีความ
อาจารย์ขวัญครับในฐานะที่เป็น KOL ครับอาจารย์มีอะไรที่อยากจะนำเสนอแล้วก็
เออมีแนะนำเพิ่มเติมไหมครับ
พูดย้ำเพิ่มเติมอีกไหมครับ
คือคิดว่าฟิลเลอร์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฟิลเลอร์ที่ใหม่คืออย่างที่เขาสโลแกนก็คือแบบ new way ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันแตกต่างจากสิ่งเดิมๆมากๆ แต่ว่าก็อยากจะให้เปิดใจรับ แล้วก็ลองดูงานวิจัยที่ back up ด้วยไม่ใช่แค่แบบพูดเฉยๆ แล้วรอดูว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวนึงที่แบบน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
สองท่านผู้บริหารมีอะไรจะเสริมไหมครับ
ก็คงไม่มีนะครับก็คงฝากผลิตภัณฑ์นี้ในตลาดด้วยนะแล้วก็เรื่องของความปลอดภัยการตรวจสอบว่าเป็น product ถูกต้องไหมอันนี้เช็คที่บริษัทได้เรามีมาตรการให้
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ภาพรวมก่อนนะครับ ครับ
ครับ